ของเนย เนยนะครับอภิรัชยางกูลณอยุธยานะครับเป็นอดีตลูกศิษย์คนสนิทของสมเด็จพระวันรัต แล้วก็ภายหลังความจริงปรากฏออกมาว่า จากลูกศิษย์คนสนิท กลายเป็นตัวแสบเลย นะฮะที่ยักยอกเงินของทางวัด ทางวัดบวรนิเวศแล้วก็วัดที่เหมือนกับเป็นวัดสาขาของทางวัดบวร
ค่ะ
แล้วก็มีวัดในจังหวัดตราด
อา
โรงเรียนในจังหวัดตราด
โรงเรียนด้วย อืม
ที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างโดยใช้งบประมาณในก้อนนี้
ค่ะ
นะฮะ วันนี้ครับท่านผู้ชมฮะ ผู้สื่อข่าวก็ ไปที่วัดรัตนารามวัดรัตนวนารามอยู่ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ นี่นะฮะ วัดแห่งนี้ส่วนมากแล้วพื้นที่ก็จะเป็นเกษตรกรรมสลับกับป่าเขานะครับ ใกล้ๆวัดก็มีโรงโม่หิน นี่ แล้วก็ไปดูไปดูการก่อสร้างวัดแห่งนี้นะครับวัดตั้งอยู่บนเนินเขา มีทัศนียภาพที่ค่อนข้างสวยงามนะครับด้านในวัดก็มีเจดีย์องค์ใหญ่หนึ่งองค์โบสถ์สองหลังมีกุฏิพระสามหลังมีศาลาการเปรียญอยู่ด้านล่าง ทั้งหมดยังก่อสร้างไม่เสร็จ บางส่วนก็อยู่ระหว่างการตกแต่งบางส่วนก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ แต่ว่า หลังจากที่มีเหตุการณ์ยักยอกเงินค่าก่อสร้างของทางวัด เป็นหลักร้อยล้านเนี่ย ก็ ตอนนี้ได้มีการยุติการก่อสร้างไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ นี่นะฮะ การก่อสร้างก็ต้องหยุดไปชั่วคราวก่อน
อืม
เห็นไหมฮะ นี่เป็นวัดที่ทางสมเด็จพระวันรัตก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะก่อสร้างขึ้นมานะครับ มีเคยมีดำริให้ก่อสร้างขึ้น นี่ตอนนั้นเนี่ย ได้ดำริให้สร้างวัดนี้ขึ้น แล้วก็ได้ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปหาทุนจัดหางบประมาณในการสร้างวัดจนกระทั่งประสบความสำเร็จส่วนที่ดินของวัดผืนนี้นะครับเจ้าของเดิมก็คือเสี่ยเพ่ง เจ้าของโรงโม่หิน แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพระวันรัต บอกว่าเมื่อประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับได้บริจาคที่ดินผืนนี้โดยมีเจตนาว่าต้องการสืบทอดพระพุทธศาสนา ประกอบกับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมสลับป่าเขาไม่มีวัดก็เลยคิดว่า ถวายที่ดินให้ทางสมเด็จพระวันรัตเพื่อไปใช้ในการสร้างวัดนี่นะฉะนั้นเจ้าของที่ดินเดิมผืนนี้ก็คือของเสี่ยเพ่ง เจ้าของโรงโม่หิน
ค่ะ
บริจาคมานะครับ แล้วก็ มีการ ระดมทุนเงินบริจาคมาเพื่อก่อสร้างวัดแห่งนี้
อืม
แต่ปรากฏว่าโอ้โหมีคนยักยอกเงินไป
ใช่
มันแสบจริงๆนะ
นี่คือต้องบอกว่านี่แค่หนึ่งที่เท่านั้นนะ
ใช่
และยังมีพบเจออีกหนึ่งที่ด้วยกัน
ใช่
นะคือวัดคีรีวิหารก็อยู่ที่จังหวัดตราดนี่เหมือนกันเลยค่ะ
โอ้ อยู่ตราดเช่นเดียวกันใช่ไหมอืม
อ่าคือเขาบอกว่าทางด้านของอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยท่านออกมาบอกเลยนะว่าท่านก็ไม่ได้รู้เรื่องเรื่องนี้นะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการดำเนินการก่อสร้างวัดแล้วก็โรงเรียนคีรีวิหารนะคะซึ่งท่านเองเนี่ยบอกว่าท่านไม่ทราบเรื่องนี้เลยก็คือมาทราบเนี่ยตอนหลังนี่แหละนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทางด้านของสมเด็จพระวันรัตเนี่ยท่านเอ่อเกิดอยู่ที่นี่แล้วก็บวชเรียนอยู่ที่นี่คราวนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยกลับมาเนี่ยนะหลังจากที่มีตำแหน่งทางสงฆ์แล้วก็เลยกลับมาพัฒนาวัดคีรีวิหารนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คือเดินทางมาเนี่ยนะมีการสร้างกุฏิบูรณะวัดมีการสร้างที่พักในบริเวณวัดแต่ว่าเรื่องของการนำเงินมาพัฒนาวัดแล้วก็โรงเรียนเนี่ยเจ้าอาวาสท่านบอกว่าท่านน่ะไม่ทราบแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะคะคือสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่รู้รู้แค่ว่า มีเงินเนี่ยมาสร้างแล้วก็มาบูรณะวัดที่นี่ก็เท่านั้นเอง
มันมีขบวนการขั้นตอนหนึ่งมันมีคนคนกลุ่มคนหนึ่ง เขายักยอกเงิน ประมาณ หลายล้านอยู่เป็นหลักสิบล้านเลยอะ
เออนั่นไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้คือหลวงหลวงพ่อเคย
เออ
ทราบเรื่องมาก่อนไหมครับ
ไม่เคย ไม่เคยทราบคือว่า
อืม
เงินถ้าถึงวัดแล้วเนี่ย
อืม
คนยักยอกไม่มี นอกจากกับว่ายักยอกกันตามทางอะไรเงี้ยไม่รู้
อืมหมายถึงว่า ระหว่างทางเงินที่จะมาวัดเนี่ย
เออ
อาจจะมีการหยิบนู่นหยิบนี่เล็ก
เออนั่นนั่นเราไม่รู้มีไม่มี
อืม
เออแต่ถ้ามาถึงวัดเข้าบัญชีวัดแล้วไม่มีใครหาว่า
การพัฒนาวัดหรือการทนุบำรุงโรงเรียนอะไรแบบนี้ครับเคยมีมีไหมครับ
ก็ ตอนแรกๆก็วางโครงกันมี
อ่าครับ
วางโครงมี พอตอนหลังๆวางโครงสร้างเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างทำ
พระอาจารย์เคยพูดคุยกับตัวแทนของสมเด็จท่านไหมครับสมเด็จพระวันรัตในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างการพัฒนาวัดนะครับ เคยเคยพูดคุยกันไหมครับ
ไม่เคยก็ท่านไม่มีตัวแทนฮะ
อ๋อ
มาท่านก็ทำเอง
อืมไม่มีเคยมีตัวแทนของสมเด็จท่านเดินทางมาหาบ้างไหมครับ
เออไม่มีฮะ
อืมก็เป็นการพูดคุยโดยตรงกับระหว่างพระอาจารย์กับสมเด็จท่านเลยใช่ไหมครับ
เออ เออ
อืม นี่คือเจ้าวาดนะคะของวัดคีรีวิหารแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือโรงเรียนคือโรงเรียนคีรีวิหารเนี่ยคุณธิดาเมธวัฒน์เนี่ยซึ่งเธอเองก็บอกว่าได้มาดำรงตำแหน่งที่นี่เนี่ยนะคะประมาณ เมื่อสามปีที่ผ่านมาคือพอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บเนี่ยก็มีการรวมโรงเรียนคีรีวิหารแล้วก็โรงเรียนวัดศรีรีเวชเข้าด้วยกันคราวนี้สมเด็จพระวันรัตเนี่ยท่านก็มีดำริที่จะมีการก่อสร้างโรงเรียนนะคะเพื่อให้มีการพัฒนาโรงเรียนเนี่ยให้เท่าเทียมกับโรงเรียนในจังหวัดคือเรื่องของงบประมาณต่างๆเงินก่อสร้างต่างๆเนี่ยไม่ได้ผ่านบัญชีของโรงเรียนแต่ว่าเท่าที่ทราบบอกว่ามีการจัดสรรเงินเพื่อดำเนินการการก่อสร้างทั้งหมดมีคนใกล้ชิดเป็นคนดำเนินการทั้งหมดค่ะ
ที่เราพออธิบายได้ได้ไหมครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าไม่ทราบจริงๆนะคะเพราะว่า เราคือคือเป็นผอเองแต่ไม่ได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณในการสร้างอาคารค่ะแล้วก็ไม่ทราบว่าท่านให้ใครดูแลเงินตรงนี้รู้แต่เพียงแต่ว่ามีช่างเข้ามาทำค่ะแล้วก็ จะมีทีมลูกศิษย์ของท่านที่มาดูแลที่โรงเรียนก็คือเวลาเราต้องการอะไรที่ที่เกินความสามารถนะคะเราก็จะปรึกษาทางทีมเจตนาท่านอยากให้ลูกหลานได้มีโรงเรียนดีๆเรียนเทียบเท่ากับในเมืองเพราะว่าท่านเป็นศิษย์เก่าที่นี่ค่ะแล้วก็ท่านก็เกิดที่นี่ท่านก็อยากให้มีโรงเรียนที่อยู่ข้างนอกเด็กไม่ต้องเดินทางไปเรียนในเมืองเสียค่ารถต้องห่างไกลพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ต้องไปเสียค่าเทอมแพงๆท่านต้องการให้ลูกหลานได้มีโอกาสเทียบเคียงกับโรงเรียนในเมืองว่าอย่างนั้นเถอะ
อืมอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผู้อำนวยการเขาบอกมาตัวเองก็บอกว่าไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่ก็มันมีคนที่เขามาดำเนินการก็จะมีอีกหนึ่งบุคคลด้วยกันเขาบอกว่าเป็นคนที่คุมงานก่อสร้างนี้นะบอกว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของเจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัตเหมือนกันนะเรื่องของโครงการต่างๆเนี่ยคือก็เข้ามาคุมแรงงานก่อสร้างแต่ว่าเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างอาคารแต่ละหลังของโรงเรียนนั้นนะไม่รู้ยอดเงินเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าประคุณจะมีการเบิกเงินมาจ่ายให้เองในแต่ละงวดแต่ว่าช่วงประมาณเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมามันมีพฤติกรรมบางอย่างของในเนยนี่แหละค่ะที่เขาเล่าให้ฟังบอกว่ามันมีพฤติกรรมบางอย่างที่เขามีการเขียนเช็คออกมาเพื่อนำเงินเนี่ยไปจ่ายตามโครงการก่อสร้างต่างๆแต่ไม่ยอมนำไปเป็นลักษณะที่เก็บเช็คเอาไว้เองค่ะ
ครับ
ว่าเพราะว่า
คือคือคือพฤติกรรมคือเขาเบิกเงินมาแต่เขาไม่ยอมมาให้พี่อย่างนี้ ไม่ยอมมาให้เป็นค่าก่อสร้างอย่างนี้
แต่ตัวนี้ที่ผมรู้ๆมาคือว่าเวลาท่านนะ ท่านเซ็นเช็คให้แล้วก็คือว่าให้เนยคนเนยเนี่ยไปไปมอบให้คนนั้นแต่นี่เนยไม่ให้ไม่ให้เช็คไงมันจะเก็บไว้เอง
อืม
เขาว่างั้นนะ
ครับ
ผมเมื่อรู้จาก ที่ที่อื่นอีกที แต่ผมไม่ได้รู้จริงจังอะไร
พี่อยากให้ตำรวจเขาดูแลคดีนี้ยังไง
จริงๆแล้ว
ครับ
ความความรู้สึกของผมนะ
ครับ
ผมอยากให้ดูแลมากกว่า
อื
อะไรอะไรถูกก็ถูกอะไรผิดก็ผิด
ครับ
ใช่ไหมเงินเขาบริจาคมาทำบุญทำทาน
ครับ
คนมาเอาแบบนี้ไม่ใช่
อืม
ใช่ไหม เงินก็สาธุมาทั้งนั้น
อืมนะพอเกิดเรื่องการยักยอกทรัพย์ไปเนี่ยก็ทำให้การก่อสร้างวัดหรือแม้กระทั่งโรงเรียน
อืม
ที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างยังไม่เสร็จดีนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องหยุดชะงักไป
เออ มันจะค้างๆกันอยู่บางที่ก็มีแต่เสาบ้างนะ
โอ้โห
คือตรงนี้ก็คงต้องรอดูแล้วแม้กระทั่งตัว
อืม
ผู้บริจาคที่ดินเนี่ยคือเสี่ยเพ่งนี่แหละ ก็บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเขามีการติดต่อประสานงานจากผู้บังคับการกองปราบปรามเนี่ยจะมาเดินทางไปพบกับเขาไปตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆ คือตรงเรื่องนี้มันก็คงต้องขยายผลกันต่อไปนะ โดยเฉพาะในเนยเองเนี่ยมันมีเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย
อืม
คือมีทรัพย์สินอื่นๆที่ถือครองโดยคนอื่นด้วย นะคะ
นี่
ก็ต้องรอตรวจสอบด้วยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีที่อื่นอีกไหม
อ่า
อืม
มันจะหมดแค่ที่เนยไหม
อ่าใช
หรือจะมีคนอื่นอีกที่มองว่ามีคนใกล้ชิดอีก
่ อ่า
มีคนใกล้ชิดอีกนะฮะที่สามารถเข้าเข้าถึง สมเด็จพระวันรัตได้เนี่ย
ค่ะ
มีส่วนร่วมในการยักยอกเงิน ไปอีกหรือไม่
อืม
นะฮะ รวมถึงทรัพย์สินต่างๆ ที่ได้มาจากการแปรสภาพเงินที่ยักยอกไปของนายเนยแล้วแปลไปเป็นนาฬิกาหรูบ้าง
อ่า
รถหรูบ้างเนี่ยแล้วอยู่ในชื่อของบุคคลอื่น
ค่ะ
บุคคลอื่นที่มีชื่อครอบครองทรัพย์สินเหล่านี้ รู้เห็นเป็นใจกับการกระทำของนายเนยหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้เขาเอามาฝากไว้ใช้ชื่อเขาก็โอเคสนิทกันก็ให้ใช้ชื่อเราเองไป
อืม อืม อ่า
อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะตำรวจก็จะไปสอบสวนทวนความกัน
ค่ะ
นี่นะท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อคือคนเราเนี่ยพอถ้าหากว่าได้ทำงาน รับใช้ใกล้ชิดกับพระสงฆ์ที่ประพฤติดีปฏิบัติดี เราก็ถือว่าเป็นบุญของเรานักหนาแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าอาศัยความใกล้ชิดอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วถึงขนาดที่ว่าอาศัยในช่วงเวลาที่ท่านอาพาธอยู่เนี่ย
อืม
ให้เซ็นเอกสาร
ค่ะ
ไปกรอกตัวเลขเอง
อืม
นำไปสู่การยักยอกเงินเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยโอ้โหมัน แล้วก็รู้ทั้งรู้นะว่า เงินเหล่านั้นเนี่ยเป็นเงินจากใครต่อใครก็ไม่รู้
ใช
แต่ทั้งหมดนั้นคือผู้มีจิตศรัทธา
่ ค่ะ
ผู้ที่หวังดีปรารถนาดีว่าเงินจำนวนนี้ที่เขาบริจาคให้ไปเนี่ยนะห้าสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยพันหมื่นอะไรก็ตามเนี่ยก็เพื่อเอาไปสร้างวัดสร้างโรงเรียน
เนี่ยทำ ใช่ ทำนุบำรุงศาสนาเนี่ยเออ
ใช่แต่เอามาแต่กลับยักยอกถือมาเป็นของตัวเอง โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรคือ คือตายไปเนี่ยก็ มีแต่นรกอย่างเดียวที่เขารออยู่
อืม
นี่นะฮะ ท่านผู้ชมเรื่องของวัดมีอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่จังหวัด ชัยภูมินะครับทางเจ้าหน้าที่จากสภ.เมืองชัยภูมิได้รับแจ้งว่า มีคนร้ายบุกเข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังเดิมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตอนตีหนึ่งกว่าๆของเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปด้วยนะฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในศาลเจ้าพ่อพญาแลจับภาพได้ นี่นะครับ เป็นผู้ชายคนหนึ่งนุ่งกางเกงยีนสวมเสื้อยืดเข้ามาในบริเวณศาลเจ้าพ่อพญาแล หลังจากนั้น ก็หยิบค้อนที่ตัวเองพกมาด้วย นี่เดี๋ยวดูนะดูภาพมันไกลนิดนึง
มันย่างข้าม
หยิบค้อนที่ตัวเองพกมานะครับ แล้วก็ทุบไปที่บานประตู นี่ กระจกนะฮะ ทุบไปที่บานกระจก ทางเข้าชั้นในของศาลเจ้าพ่อพญาแล แล้วหลังจากนั้นก็ปีนเข้าไปชั้นในของศาล แต่ว่าด้านในนั้นเนี่ย ด้านในศาลนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดมีแต่ด้านนอกให้เราได้เห็นแค่นี้พอเขาปีนเข้าไปไม่เห็นละ นี่นะฮะ แต่คาดว่า คนร้ายรายนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อเข้าไป เอาเงินจากกล่องรับบริจาคด้านใน โดยใช้ค้อนที่เตรียมมาเนี่ยตีไปที่กระจก บานกระจกของตู้รับเงินบริจาคจนแตกเสียหายแล้วก็กวาดเอาเงินในตู้ไปประมาณสัก สามหมื่น บาท ทิ้งไว้แต่รองเท้าแล้วก็แว่นตาที่ตัวเองสวมมานะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าไปในศาลแล้วภาพก็จับได้จับภาพคนร้ายตอนเดินออกไปตามถนนทางออกของศาลเจ้าพ่อพญาแลแล้วก็หลบหนีไปนะครับ ตำรวจมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ ปรากฏว่าเงินทองใน ตู้บริจาคนั้นหายเกลี้ยงไม่เหลือเลยนะครับ อาเดี๋ยวฟังของฟังคนที่เขามีบ้านอยู่ใกล้กับศาลเจ้าพ่อพญาแลเขาเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ร้อยทุบกระจก
ครับเรา
ตกเข้าไปแล้วก็ไปซ่อมมือทางไหนเห็นรองเท้าถอดรองเท้าไปคู่นึง
เราที่ว่า
เป็นรองเท้ากีฬาเนี่ยนะ
มีอย่างมีอย่างสูญหายนะ
ประมาณนะ เออ
มีเงินมีเงินมีมีเงินในตู้บริจาคดิ
มีตู้บริจาคอย่างเดียวคือหันมีตู้หลายตู้ตู้แต่ว่าเป็นตู้เซฟ
อืม
เอาไว้ได้เอาได้ตู้เดียว
ได้ตู้เดียว
ตู้บริจาคมันคือตู้กระจกแต่มันทุบใส่กระจก
อืม ทุบตู้กระจกแตก
ครับแต่ตู้กระจกที่เอาไปได้
ได้เงินหลายมาเลย
ตู้เออตู้นั้นประมาณสามหมื่นกว่าบาท
ครับ
คณะกลุ่มไอ้แม่บ้านนะครับ เขาออกมาใส่บาตรเพราะว่าตอนเช้านี่ยิมมารอใส่บาตรอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อ
อืม ครับ อืม
แล้วทีนี้เขาเห็นเขาก็เลยโทรบอกครับ
ก็ถือว่าเสียหายทั้งหมดเลย
เป็นคนไล่เหรอ
ครับ
เห็นคนร้ายกำลังออกมาเดี๋ยวเลยเด็
บอกเห็นเห็นแต่ร่องรอยของการในทุบกระจกก็ซื้อครับ
อ่า อ๋อก็เลยโทรมาบอกเจ้า
ครับได้โทรบอกผม
เจ้าไปเบิ้งเราเป็นเด็กนะฮะ
กระจกแตกผมก็เลยโทรแจ้งกับ
อืม
ไอ้พ่อผมผู้ใหญ่ ผู้ไอ้ดูแลศาลครับ
อืม เออสา
นี่นะจะ คนที่มีบ้านอยู่ใกล้แถวนั้นคนที่ดูแลศาลทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นตัวคนร้ายเข้ามาที่ศาลเจ้าพ่อพญาแลอีกทีก็เห็นแต่สภาพร่องรอยความเสียหายของประตูบานนี้ที่เป็นกระจกถูกคนร้ายทุบแตก แล้วก็เข้าไปด้านในตู้บริจาคก็ถูกทุบแตก
อืม
แล้วกวาดเอาเงินไป นี่นะ ภาพของคนร้ายเนี่ยก็เห็นแต่ในกล้องวงจรปิดเท่านั้นเอง
ค่ะ